สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑเศรษฐีอนันตทรัพย์นะครับเนื้อสำริด นะครับล้างเงินนะครับ แล้วก็ลงยานะครับล้างเงินลงยา นะครับเป็นวัชระครุฑสำริดล้างเงินลงยานะครับ สวยนะครับข้างล่างเป็นวัชระ นะครับวัชระก็เป็นอาวุธ นะครับของพระอินทร์ของเทพนั่นเองอ่า องค์นี้ตอนโจองค์ก็ถือวัชระ นะครับแล้วก็ประทานพร นะครับ ใครที่สายพญาครุฑนะครับบูชาพญาครุฑแล้วรุ่งองค์นี้ work เลยนะครับองค์นี้ของครูบาวิสรุตนะครับ ออกตั้งแต่ปีสองห้าหกสองปัจจุบันสองห้าหกเจ็ดผ่านระยะเวลามาแล้วห้าปี นะครับผ่านระยะเวลามาแล้วห้าปีสวยนะครับการดีไซน์ออกแบบ แบบใหม่ นะครับไม่เหมือนใคร ข้างล่างก็จะมีหมายเลข number นะครับ นะหนึ่งหกศูนย์ นะเห็นนะหนึ่งหกศูนย์ ชมด้านหลัง อย่างที่บอกใครสายครุฑน่าบูชานะครับผม น่าติดเรียบห้อยคอบูชาดีนะครับ ครุฑก็เป็นวัตถุมงคลนะครับ ป้องกันภัยให้โชคลาภ นะครับกันลมเพลลมพัดคุณไสยต่างๆพญาครุฑนะฮะตามความเชื่อศาสนาพราหมณ์ นะครับ กล่าวถึงมากนะครับความเชื่อศาสนาพราหมณ์ นะครับไม่มีฐานะเท่ากับพระพระนารายณ์นะครับเคยสู้กับพระนารายณ์ปรากฏว่าไม่มีใครแพ้ใครชนะพระนารายณ์ก็เลยยกย่องให้มีฐานะเท่ากัน นะครับเวลาพระนารายณ์ไปไหนครุฑก็อาสาเป็นพาหนะให้พระนารายณ์ นะครับครุฑก็เป็นเครื่องหมายของ นะครับทางราชการของเรานะครับอำนาจของกษัตริย์นะครับที่ใช้ปกครองบ้านเมือง นะครับ แล้วก็ นอกจากนี้แล้วเนี่ย นะครับ แต่ทางศาสนาพุทธเนี่ยมีมีมี พ่อแม่ครูอาจารย์ไม่กี่องค์ที่พูดถึงครุฑ องค์หนึ่งนั้นก็คือหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะท่านบอกว่าครุฑเนี่ยท่านอยู่เป็นเมืองกัน เขาอยู่เป็นเมืองครุฑเมืองนาคเมืองยักษ์นะครับ นะครับแถวผมว่าเชียงรายแถว เชียงใหม่แถวนั้นก็มีเยอะพวกถ้ำเยอะเป็นเมืองเป็นมิติซ้อนมิตินะครับถ้าใคร เคยรู้เรื่องของเมทริกนะครับมันจะมีเมทริกนะครับเป็นเรื่องของ layer ที่มันคนบางทีคนละ layer กันนะครับ แกน x แกน y แกน z คนละแกนมันก็ไปอยู่คนละจุดนะฮะนี่ก็เหมือนกัน นะครับแกนเวลาอาจจะเวลาเดียวกันแต่ว่าคนละ สถานที่หรือที่เดียวกันแต่คนละเวลามันก็ไปคนละจุด นะครับรายการนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆมาพร้อมกล่องเดิมๆ นะครับ อย่างที่บอก ปรากฏตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ซะเยอะนะครับใครที่ มีบุญสัมพันธ์นะครับ เรื่ององค์พญาครุฑนะครับเคยเกิดเป็นพญาครุฑเป็นญาติเป็นอะไรกันเนี่ยส่วนใหญ่จะ ได้โชคลาภจากการทำมาค้าขาย นะครับหวยเหยต่างๆก็จะได้นะครับ ต้องดูนะต้องสังเกตว่าใครเคยมีอดีตชาติเป็นพญาครุฑ นะครับ ให้ชมหลายๆหลายๆหลายๆมุมนะครับ รายการนี้นะครับถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งยังไงฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ